เครื่องที่ใช้มานานๆนะคะ มันก็จะมีขี้ฝุ่นอุดตามซอกตามซอยแบบนี้ค่ะ เราต้องมีอุปกรณ์ตัวช่วยค่ะ ตัวนี้คือชุดทำความสะอาดอเนกประสงค์ แปด in หนึ่ง ค่ะ และใช้โคตรดีเลย เริ่มแรกนะ เฟิร์นก็จะใช้ตัวแปรงตัวนี้ค่ะ ที่เขามีมาให้ในชุด ปัดทำความสะอาดขี้ฝุ่นก่อนนะคะ ปัดให้ทั่วๆเครื่องเลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ตัวน้ำยาทำความสะอาดนะคะ มาพ่นหน้าจอเพื่อทำการเช็ดหน้าจอค่ะ ใช้น้ำยาที่มีมาให้ในตัวเครื่องนะคะ ฉีดเข้าไปค่ะ แล้วใช้เจ้านี่ค่ะ ปาด แค่นี้หน้าจอก็ใสแล้วค่ะ เรียบร้อย ต่อไปค่ะ ตรงนี้ค่ะ ดันออกมาค่ะ เป็นตัวทำความสะอาดเลนส์กล้องนะคะ จะได้เข้าตามซอกซอยเล็กๆของเขาได้นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ส่วนตรงช่องลำโพงนะคะ เราก็ควรจะแคะขี้ฝุ่นออกด้วยนะคะ ต้องเช็คดูให้ดีเลย เพราะว่าเดี๋ยวเวลาฟังเพลงหรือคุยโทรศัพท์เนี่ยมันจะไม่ค่อยได้ยิน และช่องชาร์จแบตเช่นเดียวกันค่ะ มันก็จะมีขี้ฝุ่น เราก็ต้องทำความสะอาดเหมือนกัน ไม่งั้นชาร์จแบตไม่เข้าแน่นอนจ้ะ โอเค เรียบร้อยค่ะ เครื่องนี้ เฟิร์นแนะนำนะ ว่าควรจะมีติดบ้านไว้ ใช้ได้ทั้งตัวโน้ตบุ๊กและก็ตัว พี ซี เลยนะ ใช้ตรงนี้ค่ะ นี่ ปุ๊บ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 ทำความสะอาดคีย์บอร์ด อ่า คือโคตรดีอะเฟิร์นบอกเลย พิกัดในตะกร้าตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ ราคาแค่หลักสิบ ไม่มีไม่ได้แล้วนะ ไปจัดเลยค่ะ